สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้มาแหวกแนวนิดนึง
ช่วงนี้นะครับ
ไป
ก็เป็นการ
กันที่กระบะ
ถ่ายภาพหมู่นะครับ
ดีเซลเทอร์โบนะตัว
นิมนต์สามเณรใหม่นะครับได้เข้ามานั่ง
นี้นะฮะมีชื่อรุ่นว่า
ถ่ายรูปหมู่นะครับ
mitsubishi ไซโคลน หรือ L200 นั่นเอง ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับผม เป็น 4T56 ดีเซลเทอร์โบนะครับ สภาพสีเรามาดูกันก่อนเลย รอบคัน เป็นไงกันบ้าง สีผมบอกเลยไม่ต้องพูดถึง รถคันนี้ไม่มีผุนะ แต่ว่าสีไม่สวย สีลอก ตามกาลเวลา แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ถ่ายรูปหมู่
โดยรวมถือว่าโอเคเอาไว้เข้าไร่เข้าสวน
นะครับ หลวงพ่ออุปัชฌาย์
แอร์เย็นเพลงเพราะด้วยคันนี้
เจ้าอาวาสนะครับ
ฟังก์ชันเต็มระบบเหมือนเดิมแอร์เย็นเพลงเพราะ
แล้ว นะครับก็จะมีการใส่บาตรสามเณรนะครับ
ล้อแม็กขอบ 15
สามเณรจะได้รับบิณฑบาต
ออฟเซ็ตกำลังสวย
บริเวณบนศาลานะครับ เสร็จแล้วพ่อขาวแม่ขาว นะครับก็จะได้ถ่ายรูปนะครับร่วมกับสามเณร
สีต้องบอกเลยว่า พอได้นะ
เสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญ
ไม่ได้สวย ไม่ได้เนี้ยบอะไร
นะครับ
มีสีลอกบ้างเป็นบางจุด
แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับก็จะได้ถ่ายรูปอีกหนึ่งชุดนะครับ
แต่โดยรวมไม่มีผุนะครับ รถเดิมๆไม่มีผุ
หลังจากลำดับ
ไม่ต้องปะผุ
พิธี
ไปทำสีเอา
ในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ
แต่จริงๆอย่างนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะ โอเคดีอยู่ มีโรบาร์ด้านหลัง กันกระแทกเสริมไปอีกหนึ่งชั้น ของเดิมก็ยังอยู่ กระจกหลังสามารถเปิดได้ กระจกหลังสามารถเปิดได้ กระบะไม่มีผุ ไฟนี่เหมือนจะใหม่ๆหน่อยนะ ไฟท้าย ทะเบียน 7578 ลำพูน รถบ้านนะฮะ พอดีเปลี่ยนรถ เขาบอกเจ้าของจะเปลี่ยนรถนะฮะ ขายผมมา3คันนะครับผม ขายผมมา3คันรวดเลย กระบะไม่มีผุนะครับ เอาไว้ขนของได้ตามสบายเลยเนี่ย ก็รถก็เดิมๆฮะ สวยๆ เดิมๆ กระบะมีรอยบุบรอยอะไรบ้าง เพราะว่าใช้ขนของมานะ สายบรรทุก
ครับ ลำดับต่อไป
แต่ไม่มีผุนะครับ
ครับมีคณะสงฆ์นะครับที่เดินทางมานะครับและก็คณะทางวัดชาตินะครับ
มีแค่เป็นสีลอก
ขอกราบอาราธนา
สันเสริญก็ยังดูดี รถทรงยังสวยอยู่
ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
กระบะไม่ตก คัสซีไม่ผุนะ เลขเครื่องเลขโครงตรงเป๊ะ เครื่องคันนี้โอเวอร์ฮอนมาใหม่ด้วย ใครอยากได้รถกระบะเครื่องดีๆไว้ใช้นานๆก็ คันนี้เลยฮะ ผมบอกเลยว่าสุดยอด เครื่องโคตรแรง เดี๋ยวเรามาลองขับให้ดูกัน
ได้ถ่ายรูปหมู่ไว้
เป็น
นะครับเป็นที่ระลึกนะครับในวันนี้ครับ
4T56 Turbo เสียงแบบเล้าๆเลยอ่ะ ขับดีมาก จริง รอยบุบ รอบคัน ขายไปราคาแบบเล้าๆกันไปเลยนะ ภาษีคันนี้ขาดเกินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาใต้กระโปรงกัน มีวัดบูสต์ ภายในก็ยังดูดีสวยงามอยู่ มีวัดบูสต์ด้วย ตาม รถกระบะนะ สายลุยสายบรรทุกแล้วรถมันก็เก่าแล้วด้วย แต่ถ้าใครอยากได้รถเครื่องดีๆไว้ใช้ต้องคันนี้เลยผมบอกเลย เพราะเจ้าของเพิ่งโอเวอร์ฮอลมาใหม่
นะครับในช่วงนี้ ขอเรียนเชิญ
ทำสีฝาเครื่องด้วย
นะครับ กับ
เทอร์โบ
คณะท่านเจ้าภาพนะครับ
ใส่ดอกเห็ดไปด้วย เครื่องเพิ่งโอเวอร์ฮอลมานะฮะ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ขับโคตรมัน ดึงปื๊ดดึงปื๊ดเลย จริง ไม่ไอไม่พ่นไม่ควัน ควันมี <laughs> ควันดำไม่ใช่ควันขาวนะ ควันมี เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดู ทีเดียวติดครับ โคตร เราก็ลองขับขี่กันดู
ในการประชา
เดินทางไกลสบายหายห่วงเลยครับคันนี้
เข้ามาถ่ายรูปเพื่อเป็น
test drive มาแล้ว 200 กว่าโล เสียงท่อปั๊มครับ ควันท่วมครับ เกน้ำมันตัวนี้ใช้งานได้ เกความร้อนใช้งานได้ปกติ ไฟสัญลักษณ์ต่างๆไม่มีโชว์ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ เพลงก็เปิดได้ ผมปิดไว้ก่อนละกัน ไป เดี๋ยวลองขับขี่ให้ชมกัน ขับยากนิดนึงผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะฮะ ขับโคตรดีจริงๆครับ คือออกตัวกระชากพุ่งเลยครับ ช่วงล่างโอเคนะข้างหลังอ่ะ ด้านหลังมีดังนิดนึงนะครับผม ด้านหลังมีดังนิดนึงนะครับเนี่ยครับฟังนะครับ เนี่ยครับมันจะตึ้งครับมีเสียงตึ้งนิดนึง ขับดีครับ พุ่งโคตรพุ่งเลยครับ เมื่อกี้เกียร์2นะครับ เสียงก็โคตรเล้าอ่ะจริง คือเครื่องดีมากนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องโคตรดีจริงๆครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยครับคันนี้ คือโอเวอร์ฮอลอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะฮะเครื่องดีเซลรุ่นเก่าๆผมขายราคาเนี้ยถือว่าคุณลูกค้าเหมือน <laughs> ได้ฟรีเลยฮะแล้วก็ได้ชีวิตเครื่องใหม่ไปด้วย คุ้มครับผมบอกเลยโคตรคุ้มจริง ดูราคาใต้คอมเมนต์รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นะฮะ ถ้าอยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาก็ได้หรือผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างเข้าไปที่ Facebook ไปดูหน้าเฟซผมก็ได้ครับ ขับดีมากแหมถนนดันไม่โล่งวันนี้จะซัดให้ดูหน่อย อีกอย่างไม่มีคน ถือกล้องให้นะฮะวันนี้เสียดาย ฟังเสียงเครื่องสิครับ เครื่องโคตรเล้าจริงๆครับ ออกปัดนะครับผมบอกเลย ตามสายแรงนะฮะใครว่าไม่แรงนี่ เถียงเลยครับ ดูนะครับ ระบบเบรกใช้งานได้ปกติครับ สั้นๆ3เกียร์พอ เสียงท่อโคตรแล้ว หมดละถนนเรา ถนนสั้นไปนิดนึงนะครับ <laughs> แม่ ขับโคตรดีครับความร้อนก็นิ่งๆเลยครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคก็ถึงกันแล้วฮะ เจ้าเดิมโสพลคาแคร์นะฮะ รับทำความสะอาดดูดฝุ่นล้างสีเคลือบแว็ก เซ็ตช่วงล่าง ทำทุกอย่างเลยครับเกี่ยวกับความสวยความงามของรถยนต์นะครับผม โอเควันนี้เราก็ลาไปก่อน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยดึงเบรกมือใช้งานได้ครับไฟขึ้นปกติ ดึงเบรกนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม กับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ